เดือนเนี่ยในโซเชียลเนี่ยใกล้เคียงกันเด้อพี่น้อง
ข่อยว่า บางเดือนนางหาเงินได้หลายกว่าข่อยอีก อีกหาเงินได้หลายกว่าข่อยบางเดือน
ช่วงที่ผมรีวิวทั้งหลายๆก็อยู่ดิ มันแล้วแต่เดือนแต่ว่ามีเดือนที่หลายกว่าก็มีอยู่ดิ
นี่แล้วนี่ข่อยบ่มีงานนี่บ่มีงานลำนี่ ช่วงนี้ มันก็ต้องอาศัยเขาเด้ทั้งเทื่อมีค่าดินค่าหยังนั่นกระจายไปหมู่บ้าน25,000ค่าเทดิน แล้ว
ก็ว่าเงินเธอก็ว่าเงินเธอ
เขามาสิจ่ายมาบัญชีข่อย มันคูซื้อที่นำแม่เฒ่าแล้ว เรื่องของเรื่องที่หลังบ้านนี่ที่ตรงนี้แม่ข่อยสิยกให้ข่อยอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเฮาอยู่นำกันจังได๋มันก็เป็นของข่อยของบิ๊กอยู่แล้วแม่นถูกต้องบ่พี่น้อง มันบ่เป็นของไผมีลูกมีเต้าก็เป็นของลูก แต่ว่าข่อยก็เลยว่าจะเป็นนางปึกเนาะทั้งที่มันสิเป็นของเจ้าของอยู่แล้วแต่นางสิซื้อเอา เธอสิซื้อเฮ็ดหยังจังได๋มันก็เป็นของเฮาอยู่แล้วบ่ ฉันสิซื้อ
เอาง่ายๆว่าทำไมถึงต้องซื้อ
เถียงซื้อ ทั้งที่สิเป็นของเฮาอยู่แล้ว สมมุติเธอเกิดว่าอยู่นำกันเออโอเคจดทะเบียนสมรสมันก็เป็น นำกันอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่านางบ่เอา เพิ่นบ่เอา เออก็โอเคก็ดี แม่ข่อยสิได้มีเงิน นางก็สิได้เอาเงินเนี่ยไปเงินก่อนไปจ่ายแม่ข่อย
เป็นอย่างคืออยากซื้อดิ ซื้อแล้วอยู่ดอนก็ซื้อแล้วอยู่ดอนก็มีนิดหน่อย พอได้สั่ง ร่างหนูอยู่แต่ว่า ซื้อว่าอะไรซื้ออยากให้เห็นเป็นความภาคภูมิใจของเรา ความภาคภูมิใจของเราคือเขาอยากแสดงเห็นว่าเขาเห็นใดหมายถึงว่าความดีว่าเขาสิไป คือพี่น้องอยากบอกว่าอยากแสดงตัวตนไหมว่าเราทำได้นะเป็นความภาคภูมิใจของเรานะก่อนที่เราจะแต่งงานกันก่อนที่เราจะอะไรอายุ30อ่ะก่อนที่ผมอายุ30เนี่ย ผมจะแสดงให้ไปถึงอายุ30ว่าผมทำได้ ยายมันหลายบ่เอา มันแอวกินแล้วกินบ่ไหวก็กินนี่ซะ
อิ่มแล้วบ่
ฉันดูยูทูบอันนั้นมาแสบฉันแบ่งเธอกินอยู่
ไม่ใช่ฉันอิ่มฉันกินมาสองจานแล้ว
อิ่มอ่ะเธอกินนี่บ่กันนะ
กินเพิ่นเบิด
เธอกินบ่
ฉันกินนี่ก็ได้
ฉันหูยันบ่แสบมันจาง
ฉันยานเธออิ่มเธอฉันยานเธอบ่อิ่ม
<laughs> อะไรเนี่ย ขึ้นเหมือนกันใช้ไฟเท่าเดิมมั้งอีเวีย
บ่จานเนาะฉันกินได้อยู่
เพื่อความสบายใจครับแล้วก็ สบายใจไม่เท่าไหร่แต่ว่า
ความภาคภูมิใจ
อยากเป็นความภาคภูมิใจสิ่งที่เราทำได้ครับผมสิ่งที่เราเห็นได้นี่อันนี้คือความภูมิใจของเรา ของเราก็คือของเราอันนั้นของเพื่อนคือของเพื่อนแม่นอนาคตของกันอันนี้ของฉันฉันทำมาได้สิเนี่ยฉันเร็วความนำพาแนวของฉันฉันเฮ็ดได้ แม้ฉันตายไปกับเป็นของฉันเฮ็ดมากสิแม่ฉันเป็นคนสื่อแม่ เหนือบ่ เหนือบ่
เดือนหนึงก็บ่หา
พยายามแสดงพยายามสร้างตัวตนแม่สร้างตัวเองเนี่ย ช่วง30เนี่ยอาจจะแซงเพื่อนก็ได้ให้เพื่อนเห็นว่าโอ้นี่ฉันทำได้แล้วเห็นไหมฉันทำให้เธอฉันให้เธอเห็นได้แล้วมันเป็นอย่างนี้สินะ
รถสองคัน ค่าโน่นนี่นั่น ค่าใช้จ่ายบิ๊กตายตัวอยู่มั่น 50,000นี่คืออย่างต่ำ
รถเด้
แม่นเฉพาะรถของบิ๊กนะคะ 50,000อย่างต่ำ นอกนั้นค่าดูแลคุณย่า ค่าให้ป้าปู เงินเดือนก็สำหรับป้าปูดูแลคุณย่า ค่าพ่อ เงินเดือนให้พ่อ ช่วยเหลือพ่อ
ลูกหลาน
ลูกหลานเรียนหนังสือ คือเดือนหนึ่งนางก็หาเงินได้บ่ต่ำกว่าแสน แสนหนึ่งนี่นางก็ลำบากนะ หาได้แสน เพราะว่ากินอยู่เจ้าของอีก ค่าเน็ต ค่าโทรศัพท์
ค่าน้ำมัน
ที่ปาถะ ค่าน้ำมัน
ค่าไปปา
หาเงินได้แสนหนึ่งต่อเดือนนี่นางบ่พอใช้ดอก เพราะฉะนั้นนางต้องหาให้มันได้หลายกว่านั้น ซึ่งตอนนี้มันก็ได้หลายกว่านั้น ยูทูบ เพจ รีวิว ถ้าถามว่า ถ้าบางคนสิมามองว่าข่อยเป็นเด็กน้อยผู้ชายคนนี้ ค่าใช้จ่ายข่อยเท่าไหร่เอ้า ต่อเดือน นู่นนี่นั่น งวดข่อยก็เป็นแสนแล้ว งวดรถมันเป็นแสนแล้ว
เบิดพี่น้อง <laughs> ใจเย็น
เดี๋ยวเส้นไปลองหั่นน่ะ
อิ่มแล้ว บ่ไหว อิ่มแล้ว